นี่คือคาเฟ่ new gen เปิดใหม่ย่านทรงวาดร้านเล็กๆไวป์ดีที่มีเครื่องดื่มมัทฉะลาเต้แบบติดลบ
เป็น
แปดสิบหก องศาเจ้าแรกในย่านทรงวาดเลยแถมมีบริการถ่ายรูปสุดชิคน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ด้วยร้านนี้เลยจ้าไอแลนด์ร้านจะอยู่ริมถนนเส้นทรงวาดเลยเจอโลโก้น้องหมีน่ารักน่ารักแบบนี้คือเลี้ยวได้ทันทีที่นี่คือมีมัทฉะลาเต้แบบเข้มข้นที่เสิร์ฟมาด้วยแก้วติดลบ
แถม ลา ถ้า และ
แปดสิบหก องศาเลยอะแข็งนี่กอแก้วมาเลยแก
น้ำ
แล้วเขาจะใส่นมตามด้วยชิ้นมัทฉะลงไปแบบนี้เลย และตัวมัทฉะจะใช้เป็นเกรดออร์แกนิก
และ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจากเมืองชิซูโอกะประเทศญี่ปุ่นลับคือดื่มให้หมดภายใน
เคล็ด
สี่สิบ วินาทีจะได้ feel มัทฉะแท้ๆแบบเต็มๆรสชาติคือเข้มข้นมากแต่ไม่ขมเลยนะ
ลด
พอกินผสมกับนมจะได้ความนวลละมุนแถมยังได้แก้วกลับบ้านหรือแลกเป็น
แถม
magnet น้องหมีน่ารักน่ารักได้ด้วยส่วนแก้วนี้เพื่อนเราสั่งมาเป็นเครื่องดื่มน้ำมะพร้าวเยลลี่ปลาทองเยลลี่ปลาทองคือน่ารักมากเหมือนปลาว่ายอยู่ในแก้วเลยอะเคี้ยวหนึบหนับสดชื่นสุดๆที่ร้านยังมีเมนูไอศครีมปุยเมฆ
ส่วน เย็น และ
texture นุ่มเบาหวานกำลังดีมี
จะ
สอง รสชาตินะ เป็นมะม่วงกับกระบองเพชร สีสันคือสวยเลยเหมาะกับสั่งมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์สุดๆแล้วไฮไลท์คืออยู่ตรงนี้เลยนะใครมาที่ร้าน
แล้ว นะ
ห้าสิบ คนแรกต่อวันจะได้ถ่ายรูปเก๋ๆแบบนี้กลับบ้านฟรีๆไปเลยแนะนำเลยนะว่าต้องมาลองคาเฟ่เปิดใหม่ร้านไอแลนด์จะอยู่ถนนเส้นทรงวาดเปิดตั้งแต่
แนะ เปิด
สิบโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง PailongDo
ไป